ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driven Insight ที่นี่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมข้อมูลเชิงลึกที่น่าเชื่อถือและทันสมัยที่สุดสำหรับคุณทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรีวิวของ Honda Civic Coupe ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์คูเป้ดีไซน์สปอร์ตที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานและกลับมาอีกครั้งพร้อมกับการอัปเกรดในทุกด้านทั้งภายนอกและภายใน Honda Civic Coupe สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่สปอร์ตทันสมัยมากยิ่งขึ้นเส้นสายตัวถังคมชัดกระจังหน้าและกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความดุดันและล้ำยุค พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวที่มอบความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่เสริมความสปอร์ตในทุกมุมมอง ด้านท้ายรถมาพร้อมกับไฟท้ายรูปตัว ซี ที่เป็นเอกลักษณ์และเพิ่มลูกเล่นด้วยสปอยเลอร์ท้ายสไตล์สปอร์ต ภายในห้องโดยสาร Honda Civic Coupe สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันมาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงพรีเมียมเบาะหนังแท้ดีไซน์สปอร์ตที่รองรับสรีระได้อย่างลงตัว และพื้นที่ห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกกว้างขวางแม้จะเป็นรถคูเป้สองประตู ด้านขุมพลัง Honda Civic Coupe สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังสูงสุดที่น่าประทับใจพร้อมกับระบบเกียร์ ซี วี ที ที่ตอบสนองได้อย่างลื่นไหลและประหยัดน้ำมัน การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำสูง ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือบนทางหลวงมั่นใจมากยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและอีกมากมายเพื่อมอบความปลอดภัยสูงสุดในทุกการเดินทาง Honda Civic Coupe สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบดีไซน์สปอร์ต เทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจเหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ด้วยคุณสมบัติที่ครบครันนี้ทำให้รถคูเป้รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปีนี้ หากคุณชื่นชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driven Insight เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวลึกแบบเจาะลึกแบบที่คุณหาไม่ได้จากที่อื่น ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไป